สำรวมจิตใจของตนให้นแน่วแน่อย่าให้ใจมันฟุ้งซ่านไปทางอื่นเวลานี้เป็นเวลาที่เรามาพร้อมเพียงกันเพื่อฝึกจิตใจให้มันตั้งมั่นลงไปต่อกุศลธรรมหรือเรา มาปฏิบัติบูบชาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าผู้ประเสริฐในโลกกับทั้งพระธรรมและพระสงฆ์สาวกของพระภูมีภราภากเจ้าที่ท่านปฏิบัติดีปฏิบัติชอบแล้วพวกเราพยายามดำเนินตามรอยของพระองค์ท่าน ด้วยความไม่ประมาทอย่างนี้จึงชื่อว่าเป็นการปฏิบัติบูชา <c oughs> อันบูชานั้นมีอยู่สองอย่างอามิตสตกบูชาหนึ่งได้แก่การบูชาด้วยอามิตรคือสิ่งของ เช่นดอกไม้ถูกเพียนของหอมต่างๆนี่เรียกว,ว่าอมิสบูชาปฏิบัติบูชาได้แก่การปฏิบัติตามคำคำสั่งสอนของพุทธเจ้าให้เต็มความสาม,มารถไม่เห็นแก่ความเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้า ถ้าไม่เลอวิสัยจริงๆแล้วไม่ถอยไม่เห็นแก่ความสุขชั่วครั้งชั่วคราวเช่นสุขในการหลับการนอนสุขในการบริโภคอาหารสุขในการเพลิดเพลินในมรรสผทบมันต่างๆมูนี สำหรับผู้ฝึกฝนจิตใจแล้วมันก็ต้องเว้นจากความสุขเหล่านี้เรียกว่าไม่ติดอยู่ในความสุขเหล่านี้ถึงแม่จะได้รับก็ไม่ติดโดยเฉพาะความเพลิดเพลินในหมอรสพกครบงันในฟ้อนรำขับร้องต่างๆอันนี้ไม่ควรจริงๆสำหรับผู้ปฏิบัติทางจิตใจมุ่งความสงบเป็นที่ตั้ง ความสงบกับความเพลิดเพลินม,มันก็คงกันข้ามผู้ใดชอบกับความเพลิดเพลินคนนั้นเท่ากับว่าชอบกับความทุกข์นั่นเองแหละก็ความเพลิดเพลินนั้นม,มันเป็นเหยื่อล่อให้ติดอยู่ในทุกข์คือมันเป็นเหยื่อล่อให้จิตด,ดวงนี้นะติดห้องอยู่ในโลกอันนี้ เที่ยวเกิดเที่ยวตายอยู่ในโลกนี้ไม่รู้จะจบจกสิ้นก็เพราะความเพลิดเพลินนี่แหละเป็นมูลเหตุสั์ทั้งหลายจะได้คล่องอยู่ในโลกนี้นผู้ใดชอบความสงบประพฤติปฏิบัติไปเพื่อความสงบทางจิตใจผู้นั้นได้ชื่อว่าเป็นผู้ปฏิบัติออกจากโลกนี้ มองเห็นโลกนี้เต็มไปด้วยความวุ่นวายยุ่งเหยิงมีการอิจฉาพยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันไม่รู้จักให้อภัยต่อกันและกันเขาทำนองว่าปลาใหญ่กินปลาเล็กอันนี้มันมีอยู่ในโลกนี้หาได้ทมไปนักปราชญ์ผู้มีปัญญา ท่านพิจารณาเห็นอย่างนี้แล้วก็จึงได้เหนื่อยนายไม่ปรารถนาที่จะมาเกิดในโลกนี้อีกก็จึงภาวนาเข้าไปใช้ปัญญาสอนจิตให้ปล่อยให้วางตันทั้งห้าอันนี้ไปเรื่อยๆ เมื่อใจปล่อยวางขันห้านี้ได้ก็เป็นอันว่าจบลงแหละไม่ต้องมาเกิดอาศัยขันห้านี้อีกต่อไปถ้าผู้ใดยังไม่ดำริตรีตองที่จะปรงจะวางขันห้านี้ผู้นั้นก็ชื่อว่าเป็นผู้ไม่อยากหนีจากโลกนี้ อยากมาเกิดอยู่ในโลกนี้อีกเมื่อมันมีเกิดขึ้นมาแล้วมันก็มีแก่มีเจ็บมีตายเป็นกฎธรรมดาอยู่อย่างนี้ตั้งแต่ไหนแต่ไรมาผู้มีปัญญาทั้งหลายท่านพิจารณาเห็นอย่างนี้แหละท่านจึงเบื่อหน่ายเพราะว่าเกิดมาแล้วมันก็ไม่เที่ยงไม่ยั่งยืนชีวิตนี้ พอแต่ให้มาห่วงมาอะไรเป็นทุกข์เป่าๆอยู่ไปอยู่ไปความแก่ก็บีบพันเข้ามาร่างกายนี่ก็ทุดโทรมไปนั่งก็ไม่เป็นสุขนอนก็ไม่เป็นสุขยืนเดินอะไรก็ไม่เป็นสุขเพราะร่างกายนี่มันทุดโทรมมันอ่อนแอไม่แข็งแรงเหมือนเมื่อยังนม สำหรับผู้ที่ไม่ประมาที่นายดูร่างกายนี้ให้ละเอียดถี่ถ้วนเข้าไปแล้วมันถึงได้เบื่อหน่ายกันคนมัวเมาคนหลงแล้วไม่ได้คิดหรอกเมื่อเวลาย,ยังหนุ่มยังแน่นนี่เต้นสามสอบออกสามวาไม่คิดว่าตนจะแก่จะตายง่าย ก็ส่งใจให้พเพลินไปตามรูปเสียงกลิ่นรสเครื่องสัมผัสอันเป็นที่น่ารักใคร่พอใจต่างๆอันนี้นับว่าเป็นภัยอันตรายต่อชีวิตอย่างยิ่งบุคคลจึงไม่ควรที่จะมัวเมาประมาทควรพากันสำรวมจิตใจเข้ามาภายใน ให้มาตั้งสงบนิ่งอยู่ภายในเมื่อใจสงบนิ่งไปแล้วจึงหยิบยกเอาเรื่องต่างๆหมดนี้มาพิจารณามันก็เห็นแจ้ง mm hmm. ก็เห็นโทษของมันขมาเห็นโทษนั่นเช่นอย่างขันห้าอย่างนี้นะโทษของขันห้าคือคือความไม่เที่ยงไม่ยั่งยืนนั่นเองเนี่ย ความบอกไม่ได้บังคับไม่ฟังไม่เป็นไปตามใจหวังนั่นแหละคือโทษของขันห้าไม่ใช่อื่นไกลอะ่ะอันธรรมดาดวงจิตเนี่ยมัน,ม,นมันมาอาศัยอยู่ในขันห้านี้แล้วมันก็ต้องการอยากจะให้ขันห้านี้ยั่งยืนไปตลอดอนันตการนู่นเลย ไม่ต้องการในขณะน,นี้มันแตกมันดับนี่ความมุ่งหมายของกิ่ะแต่ว่ามันไม่เป็นไปตามความมุ่งหมายเพราะกฎธรรมดามันไม่เป็นอย่างนั้นกฎธรรมดามันมีอยู่ว่าสิงใดเมื่อมีความเกิดขึ้นเป็นเบื้องต้นแล้วก็ย่อมแปรปลวนในท่ามกลางแล้วก็แตกดับในที่สุด นี่กฎธรรมดาของโลกสันิวัตอันนี้มันเป็นอยู่อย่างนี้เพราะฉะนั้นแหล่ผู้มีปัญญาทั้งหลายท่านจึงสอนใจนี้ให้ปล่อยให้วางขันห้าอันนี้ไม่ถือมั่นว่าเป็นเราเป็นเขาเป็นตัวเป็นตนเพราะการถือมัน่นไว้เชะนั้นมันเป็นทุกข์ทุกข์จริงๆเลย เมื่อขันห้านี่มันวิบัติแปลพวนไปจิตที่หวงขันหน้าอยู่นี่มันก็เป็นทุกข์แล้วเดืดร้อนนะทั้งกลัวตายด้วยทั้งไม่อยากพลัดพัก,ากจากรูปจากนามอันนี้ไปเลยเมื่อได้เกิดมาแล้วได้มีความอินดีพอใจอยู่กับรูปเสียงกลิ่นรสเครื่องสัมผัสต่างๆในโลกนี้ที่เขา ประดับประดาตกแต่งไว้หรือเขาเอาวางไว้จำหน่ายขายอยู่ตามร้านต่างๆวันนั้นนะเมื่อเห็นเขาแล้วก็อยากได้ก็พอใจโดยคิดว่าแม้โลกมีสีวิไลจริงๆน่าอยู่น่าอาศัยจริงๆถนนหนุนทางก็ราบเรียบอาคารบ้านช่องก็สวยงาม บุคคลผู้ไม่มีปัญญาแล้วไปเห็นเขาประดับประดาตกแต่งพัฒนาขึ้นมาแล้วก็หลงสำคัญว่าโลกนี้เป็นสวรรค์ไปจิตใจก็คล่องอยู่อย่างนั้นแหละยินดีกับโลกนี้อยู่อย่างนั้นอันนี้แหละเหตุปัจจัยที่จะให้จิตใจของคนเราเนี่ยระ จากร่างอันหนึ่งแล้วก็ไปสู่ร่างอีกร่างหนึ่งอยู่อย่างนี้ล่ำไปเพราะว่าใจนี่แหละมันสำคัญผิดคิดว่าโลกสงสารอันนี้น่าอยู่น่าอาศัยแท้ที่จริงแล้วมันไม่ใช่เป็นสิ่งที่น่าอยู่อาศัยอะไรเลยก็มันจะนน่าอยู่ไงแล้วมันไม่เที่ยงนี่เกิดมาแล้วไม่ทันไรความแก่ก็ตามมาแล้ว ปรากฏว่าร่างกายสังขารนี่กับสุดโทมไปเป็นบางสิ่งบางอย่างไปก่อนถ้าหูไม่เสียก็ตาเสียตามัวอย่างนี้แหละเืถ้าหูดีตาดีเอาผมปัดงอกอย่างนี้ถ้าผมไม่งอกเอาฟันหลุดฟันหล่อนไป ไม่ทันเท่าแก่ชะลาควันหลุดไปหมดแล้วก็มีบางคนนะ่ะหรือไม่ฉะนั้นก็มีโรคภัยไข้เจ็บอันร้ายแรงมาเบียด NO. เบียนเอาได้เสวยทุกขเวทนาอยู่นั้นก็ทั้งหมดนี้มันก็เป็นลักษณะแห่งความไม่เที่ยง ของสรรพสิ่งทั้งหลายในโลกนี้ทั้งที่มีวิญญาณครองก็ดีไม่มีวิญญาณครองก็ดีมันก็ล้วนแต่เกิดขึ้นมาเป็นเบื้องต้นแล้วก็แปรปรวนในท่ามกลางก็แ,แตกดับในที่สุดทั้งนั้นเลยเมื่อเป็นเช่นนี้บางคนก็คิดว่า ภาวนาลงไปแล้วมันตรงไม่ตกวางไม่ลงจะทำยังไงอ่ะเมื่อวางันไปแล้วมันยังกลับมายินดีมันอีกโยยังกลับมาเสียใจเศร้าโศกเวลามันวิบัติแปรผันโยไม่สามารถจะระง,งับความโศกเศร้าเสียใจต่างๆได้แล้วจะทำยังไงก็จะทำอย่างไร ก็พยายามสอนจิตใจเข้าไปเรื่อยๆสินี่แหละขึ้นอว่าเป็นผู้มีบุญน้อยตัวอำนาจกิเลสไม่ได้อย่างนี้แหละเพราะฉะนั้นอย่าประมาทในการสั่งสมบุญกุศลก็ใช้ปัญญาสอนจิตใจเข้าไปเพราะว่าบุญน้อยนั่นจิตใจก็กำลังน้อยกำลังอ่อนมันจึงสู้กับ กำลังของกิเลสอันมีประมาณมากนั้นไม่ได้ผู้ใดค,คิดได้อย่างนี้แล้วก็สอนใจของตนให้ทำความพอใจในบุญในคุณเข้าไปคุณพระรัตนกไกลอย่างนี้ต้องหมั่นนึกถึงแล้วก็มั่นทำความเคารพความเลื่อมใสพอใจอย่างยิ่ง เมื่อได้พระคุณทั้งสามนี่มาเพนที่พึ่งในใจอย่างสูงขึ้นไปแล้วก็ใจมีกำลังเข้มแข็งจะไม่วันไหวต่อสังขารอันแปรปวนไปนั้นและจะไม่หลงเพลิดเพลินมัวเมากับสังขารร่างกายที่มันเป็นปกติสุขไปโดยจะต้องรู้ว่าสัากวันหนึ่งมันก็ต้องแปรปวนแน่นอน ร่างกายอันนี้ไม่ใช่ว่ามันจะเป็นหนุ่มเป็นสาวเปล่งฟังเอยียงนี้ร่ำไปเราก็รู้กันเห็นกันอยู่แล้วนี่ผู้ที่เกิดก่อนเราเช่นมารดาบิดาลุงป้าน้าอาทั้งหลายหมู่นั้นท่านเกิดก่อนเราร่างกายท่านก็สุดทมให้เราเห็นอยู่แล้วฉะไหนเราจึงจะ ไม่พิจารณากันเห็นก็เห็นไปเปล่าๆคนส่วนมากนะไม่ได้พิจารณาไม่นึกว่าตนจะคงเป็นอย่างนั้นเหมือนกันเไม่ได้เตือนตนเลยเห็นแล้วก็เลี้ยวไปเฉยๆนี่แหละแล้วก็ไม่ได้นึกถึงว่าก็เพราะบุญน้อยนี่แหละเกิดมาในโลกนี้อายุก็สั้น พราะบุญน้อยหมดบุญแล้วก็ตายคนเรานะ่เก็อย่างนั้นดังนั้นแหละจงสั่งสมบุญกุศลให้มากไว้นี่ก็สอนใจตัวเองเข้าไปเรื่อยๆอย่างนี้เมื่อพิจารณาเห็นความไม่เที่ยงแท้แน่นอนของสรรพสังขารทั้งหลายดังกล่าวมา <c oughs> อันคนเรานะ่มันไม่รู้รู้ทางอย่างนี้แหละมันถึงได้ประมาทมัวเมาไปถ้ารู้ว่าการสั่งสมบุญนี่นำมาซึ่งความสุขจริงการสั่งสมบาปนำมาซึ่งความทุกข์ถ้ามันรู้ชัดๆอย่างนี้ล่ะมันก็เว้นบาปได้เลยแล้วก็สั่งสมบุญกุศลได้เต็มที่เลยแต่มันไม่เคยคิด คนส่วนมากเนี่ยไม่ได้คิดอย่างนี้เลยบางคนมันถึงได้ทำบาปบุญก็ทำบาปก็ทำอย่างนี้แหละถ้าว่าเป็นผู้คิดได้อ่านออกดังอธิบายมานี้แล้วมันก็ยังเหลือแต่บุญเท่านั้นบบนะวันนี้บาปนั่นจะต้องขจัดกันให้หมดไปเลยเพราะว่าเมื่อเราไม่ชอบมันแล้วเรา เราไม่ทำมันน่ะมันก็เกิดขึ้นไม่ได้ในบาปทั้งหลายอะ่ะอย่างนี้นะถ้าขอให้ใจนี้ไม่ชอบแคอย่างเดียวแล้วทิ้งได้เลยอันนี้ใจมันชอบมันอยู่เมื่อใจชอบแล้วมันก็ต้องใช้กายทำใช้วาจาพูดไปในสิ่งที่เป็นบาปเป็นโทษต่างๆนี่ผู้นั้นกำลังสะสมเหตุแห่งทุกข์ห้เกตตัวเองอยู่ ก็ไม่รู้ตัวอะไรอย่างนี้แหละผู้ท <doom>! ี่ท่านร,รู้ตัวท่านกบเว้นก็ไม่ทําไม่พูดสิ่งที่เป็นบาปเป็นโทษต่างๆมีค่าสตัดเป็นต้นดังที่เคยอธิบายมาแล้วบ่อยๆเรื่องการทําบาป <S <S 1> <S 1> <S มันก็ไม่นอกเหนือไปจากการเบียดเบียนซึ่งกันและกันนี่แหละการทําบาปขอให้คิดเอาโดยสรุปอย่างนี้ก็แล้วกัน การเบียดเบียนกันละกันบางคนเขาวา่าอการดื่มเหล้าเมาสุรานั้นไม่ได้ไปเบียดเบียนใครทำไมถึงเป็นบาปมันไม่เบียดเบียนยังไงการเบียดเบียนกันในโลกอันนี้เป็นส่วนมากนั้นมันก็เกิดมาจากการดื่มเหล้ามืนเมาจนลืมสติจนลืมตัว ประคองจิตตัวเองไว้ไม่อยู่เมื่อมีใครมากระทบกระทั่งเข้าหน่อยกขโกรธเป็นฟืนเป็นไฟลงมือประหัดปรหารผู้อื่นได้เลยนี่แหละอย่าว่าแต่คนธรรมดาสามัญเลยแต่พ่อแม่ของตัวเองก็ยังฆ่าได้ลูกของพ่อของแม่บางคนนะ่ะเป็นอย่างนั้น มันเกิดจากความเมานี่แหละเมื่อมันเมามามากๆ,ๆแล้วมันก็ส่งเสริมความโกรธนี่ให้หนาแน,น่นขึ้นไปเรื่อยๆอเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยนักปราชญ์ผู้มีปัญญาทั้งหลายท่านจึงเว้นจากกรรมชั่วทั้งหลายเหล่านี้แม้จะไม่สมบูรณ์พ้นสุขด้วย สมบัติเข้าของเงินทองมากมายอะไรก็ตามบุคคลนั้นสามารถเว้นจากบาปกรรมเหล่านี้ได้ในเมื่อตนต้องการอยากจะเว้นนะไม่ไม่มีการอ้างโน้อนอ้างนี้อะไรเลยก็เมื่อพิจารณาเห็นว่ามันเป็นบาปเป็นกรรมนำทุกข์นำโทษมาให้อย่างนี้แล้วก็เว้นเอาเลยทีเดียว สิ่งใดมันเป็นบาปเราก็ไม่ทำํำไม่พูดแต่แล้วมันก็หมดเรื่องกันบางบาปบางอย่างมันก็เกี่ยวกับอาชีพอย่างว่านั่นแหละสําหรับผู้มีปัญญาแล้วอาชีพอะไรมันเป็นไปเพื่อบาปเพื่อโทษเขาก็เวน้นเขาก็พยายามสแสวงหาอาชีพที่มันไม่เป็นบาปเป็นกรรมเป็นเวรน,นั้น คนคนไม่มีปัญญาเนี่ยมันไม่รู้จักเว้นไม่ทราบจะเว้นไปยังไงตนมีความรู้เพียงเท่านี้เช่นชาวประมงอย่างนี้นะตนมีความรู้แต่เพียงการจับสัตว์น้ำไปขายเลี้ยงชีพอย่างนี้และจะไปทำอย่างอื่นก็ไม่ถนัด เพราะไม่ได้ฝึกฝนอบรมมาในวิชาขแขนงอื่นๆก็มันหลงเข้าใจผิดตั้งแต่เบื้องต้นนู่นเละโดยไปคิดว่าอืไปเป็นชาวประมงเนี่ยมันจะหาเงินได้ง่ายดีเมื่อจับตัดได้วันไหนก็ต้องได้เงินวันนั้นเลยแล้วก็ได้กินอิ่มท้องซะด้วย แล้วมันไม่นึกถึงออก,การไปทำลายชีวิตของสัตว์อย่างนั้นสนะัตว์ทั้งหลายมันเดือดร้อนไหมไม่ได้คิดแล้วสัตว์ทั้งหลายมันกลัวตายไหมแล้วตัวเองล่ะกลัวตายไหมนี่ม,มันไม่ได้นึกทบทวนอะไรหรอกคนเราส่วนมากนะเออถือเป็นธรรมดาเลยการฆ่าสัตว์ชีวิตเนี่ย แต่บางคนก็มีความเห็นว่าอย่าไปฆ่าคนก็นแล้วกันถ้าสัตเดรฉานเอามาทำเป็นอาหารนี่ไม่เป็นบาปหรอกอย่างนี้บางคนก็เห็นไปอย่างนี้เห็นอย่างนี้เรียกว่าไม่ได้เอามาเอาความเห็นของตนไปเทียบกับคำสอนของพระพุทธเจ้าแต่เท่ากับว่าบุคคลพวกนั้นไม่ ไม่นับถือพระพุทธเจ้านั่นเองแหละไม่นับถือพระปัญญารัตรูของพระพุทธเจ้าก็พระพุทธเจ้าสัตรูแจ้งแทงตลอดเรื่องบาปบุญคุณโทษแล้วนี้นี่ทำไมจึงไม่ไม่คิดตัววัางนี่มันไม่คิดกับพระอวิชชาตัณหานั่นแหละครอบงำจิตใจอย่างรุนแรง คิดไม่ได้อ่านไม่ออกเลยนี่เพราะนั้นผู้ใดมีโอกาสได้ฝึกผลอบรมตนผู้นั้นจึงชื่อว่าเป็นลาบอันประเสริฐโดยแท้ผู้ใดไม่ยินดีที่จะฝึกผลอบรมตนให้ความบะพฤติของตนเป็นไปตามทำต,ตามวินัยคำสอนของอุทธเจ้า ผู้นั้นได้ชื่อว่าเป็นคนอาภัพเป็นคนที่เรียกว่าไม่ไม่สามารถที่จะทําความดีให้งอกงามเจริญขึ้นในตนได้นี่แหละท่านจึงเรียกว่าเป็นคนอาภัพนั่นผู้ที่เป็นภัพพระบุคคลนั่นะเป็นผู้มีความสามารถ สั่งสมบุญกุศลประพฤติคุณงามความดีให้เกิดมีขึ้นในตนได้แม้ขึ้นชื่อว่าความดีหรือว่าบุญกุศลแล้วมันจะยากลำบากเท่าใดก็ไม่ย่นยอ่อทอถอยยินดีทำมันยังวันยังค่าเลยขึ้นชื่อว่าบาปแล้วมันจะสะดวกสบายยังไงก็ไม่ทำเพราะมันนำมาซึ่งความทุกข์ในภายหลัง ไม่ใช่พอทำบาปลงเลวมันจะเป็นทุกปัจจุบันดันด่วนนั้นไปเลยมันถ้ามันเป็นอย่างนั้นแล้วมนุษย์ก็จะเข็ดขยาดแหละแต่อันนี้มันไม่เป็นอย่างนั้นนี่มันจะไปฆ่าตัดชชีวิตก็ตามไปฆ่าผู้ฆ่าคนก็ตามฆ่ามาแล้วก็เฉยสบายอยู่งั้นเลยเหมือนกับไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยอย่างนี้ สาเหตุที่คนเราจะเลินเล่อประมาทเพราะว่ากรรมที่ทำนั้นมันยังไม่ให้ผลก่อนมันยังไม่ให้ผลในปัจจุบันนี้ก่อนทั้งนี้เพราะอะไรอ่ะก็เพราะว่ากรรมอย่างอื่นยังให้ผลต่ออัตภาพร่างกายนี้อยู่เช่นบุญกุศลที่ทำเอาแต่ก่อนนั้นมันยังให้กำลังให้ผลอยู่อย่างนี้นะ ผลบุญนั้นยังไม่หมด <ừ. S 1> เพราะฉะนั้นผลบุญเหล่านั้นแหละรักษาชีวิตไว้รักษาจิตใจไว้ไม่ยอมให้บาปกรรมที่ทําในปัจจุบันเนี่ยมันตามให้ผลกรเพราะว่าบุญกุศลที่ทํามานั่นก็มีสิทธิ์ที่จะให้ผลแก่ผู้กระทาเต็มที่ มันเป็นอย่างนี้กฎธ,ธรรมดาของโลกอันเนี้ยดังนั้นเนี่ยผู้ใดมาพิจารณาเห็นโทษของบาปของกรรมต่างๆวันนี้แล้วก็ให้พึ่งพยายามสังวรระวังอธิษฐานใจละเว้นแล้วก็พยายามละเว้นส่วนที่ร่วงล้ำกระทำมาแล้วพยายามสังวรระวัง ไม่ให้บาปเกิดขึ้นในใจต่อไปอีกโดยมาพิจารณาเห็นอัตภาพร่างกายนี่แหละเมื่อมันไม่เที่ยงเป็นทุกข์ทนได้ยากมันเป็นอนัตตาไม่ใช่ของเราจริงบังคับไม่ได้ไม่เป็นไปตามใจหวังเมื่อเห็นว่าร่างกายนี้ก็ไม่ใช่ของตัวของตนแล้ว แล้วจะใช้กายวาจานี่ไปทำบาปทำไมอ่ะนี่ผู้มีปัญญามันก็คิดเห็นอย่างนี้สอนใจตัวเองอย่างนี้ก็ร่างกายนี่มันจะแตกจะดับอยู่แม้บุคคลใดจะหาอาหารการกินปณน,นีตบรรจงอย่างไรมาเรียงดูร่างกายอันนี้สักเท่าใดร่างกายอันนี้ก็ไม่ยั่งยืนอยู่ได้เลย ยังยืนอยู่ไม่ได้ก็ดูแต่เศรษฐีกหะบดีผู้มีเงินเป็นโกดโกๆเป็นยังไงอ่ะเขาก็สามารถที่จะจ่ายเงินนั้นซื้ออาหารอันปณิีตบรรจงมาหล่อเลี้ยงร้างกายอันนี้ทุกวันทุกวันก็ได้เลยแต่แล้วก็ยังตายเหมือนกันเนี่ยกับคนจน่ะบางทีเศรษฐีอาจจะอายุสั้นกว่าคนจนก็มี ไม่แน่อันโมนี้นะนักปราญ์ููมีปัญญาทั้งหลายท่านยอมชอบคิดชอบพิจารณาเปรียบเทียบกันดูอย่างนี้แหละเมื่อในพิจารณาเห็นอย่างนี้แล้วผู้นั้นก็จะตัดสินใจไม่ไม่ใช้กายวาจาอันนี้ทำบาปพูดในสิ่งที่เป็นบาปเป็นโทษเลยนะ พราะว่า,วากายวาจาทำบาปลงไปแต่มีใจเป็นผู้สั่งแล้วผลที่มันสะท้อนมามันก็มาสะท้อนเข้ามาหาดวงขิดนี่ดวงขีดนี่เป็นผู้ได้สวยผลแห่งบาปกรรมที่กายวาจาทำกายวาจามันจะได้รับผลกรรมอันนี้ทำไมล่ะมันจะ มันแตกกลับลงไปสู่พื้นดินนะมันเป็นถาดดินถาดนา้ำถาดไฟถาดลมไปหมดเลยมันจะมารับรู้ผลแห่งบาปกรรมกับดวงจิตนี้ทำไมล่ะ,ะผู้มีปัญญาในพิจารณาเห็นอย่างนี้ล่ะก็ถึงไม่ทำบาปจึงได้ละเว้นบาปที่ได้ลุ่มหลงทำมา เพราะว่ากายวาจาเป็นผู้ทำแต่จิตเป็นผู้เสวยผลคือความทุกข์